เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆก็ฝากกดติดตามกันด้วยนะนี่กดตรงนี้ จะได้รู้เวลามีคลิปใหม่มา แล้วก็สำหรับคนที่สนใจอยากจะสมัครสมาชิกก็กดตรงนี้ โดยที่ทุกวันอาทิตย์เนี่ยก็จะมีคลิปพิเศษสำหรับสมาชิกเป็นการตอบแทนสมาชิกพร้อมจะไปดูการ์ตูนกาวกันหรือยัง สนับสนุนโดยนันยางรองเท้าที่ใส่ตั้งแต่เด็กยันโต
มองอะไรคะ เดี๋ยวยิงเลย ผู้หญิงคนนี้เขายังไม่เลิกตามมึงอีกเหรอโยง
ก็อย่างที่เห็นไล่ออกไปให้ทีดิ
ไม่น่าจะไหวนะอาวุธครบมือขนาดนั้น
จะมีใครบนโลกนี้ช่วยกูได้บ้างเนี่ย
คงจะยากอะช่วยตัวเองไปก่อนละกัน
เรื่องนั้นไม่ต้องเป็นห่วงทำทุกเช้า
เอียงวะเฮ้ยโยงกูมีเรื่องจะถาม
ฮะเหล่ามาสิ
โยงถ้าสมมติว่าหลงป่าคิดว่าจะเอาตัวรอดได้ไหมแบบว่าหลงป่าคนเดียวไม่มีเพื่อนเลยอะไม่มีอะไรติดตัวไปเลย
กี่วันล่ะ
สักเดือนหนึ่ง
ถ้าเป็นจักรวาลโรงเรียนมหาเวทแบบนี้น่าจะง่ายๆนะสบายๆเลยล่าสัตว์กิน
ล่าสัตว์แบบไหน
เอาโกรธกูก็ใช้ skill หมัดกระจอกของกูเนี่ยแหละยิงนกตกปลาไปเรื่อยๆ
เออเนอะแล้วถ้าสมมติว่ากลับกันเป็นหลงอยู่ในเมืองล่ะเมืองนี้ไม่มีใครรู้จักมึงเลยมึงไม่มีตังค์ด้วย
ก็ล่าสัตว์เหมือนเดิม
ล่าสัตว์ในเมืองเนี่ยนะจะกินหนูทอดเหรอหรือว่าหมาจรจัด
โอ้ยโกรธก็กินในของที่มนุษย์เขากินกันทั่วไปดิ
อย่างเช่นอะไรล่ะ
ก็อย่างนกไงนกเอามาถอนขนย่างกิน
แบบไหนวะ
เดี๋ยวกูทำให้ดู
นี่จะทำชั่วกันแล้วใช่ไหมคะ
จะบ้าเหรอนี่มันเป็นวิธีการทำมาหากินคอยดูให้ดีนะพันนิตา
ค่ะพร้อมแล้วค่ะเฮ้ยส่องปืนมาแล้ว
ไม่เป็นไรโกรธเมื่อเป็นอมตะบางกระสุนให้ด้วย
แต่มันเจ็บนะ
เฮ้ยกูเห็นนกแล้วกูเห็นนก
โอ้โหไม่อยากจะเชื่อว่าทหารคนนั้นเอาชนะไวเปอร์ได้เอ๊ะหรือว่าไวเปอร์มันกากไวเปอร์ไม่ได้กากหรอกแต่แกประเมินได้สิบตรีมันผิดไปหน่อยนะข้าบอกได้เลยว่าสิบตรีกับข้าน่ะเคยปะทะกันมาก่อนฝีมือมันไม่ใช่ธรรมดาส่งไวเปอร์เข้าไปมันก็เหมือนส่งหนูเข้าปากสิงโตโหขนาดนั้นเลยเหรอเดี๋ยวต้องรวบรวมข้อมูลข่าวสารใหม่แล้วจะรวบรวมอะไรก็ทำไปเถอะแต่ว่ายาวเฉวงไปส่งมาสักทีพ่อมดเสื้อขาวถ้าไม่แกเป็นคนเข้าใจยากจังวะก็บอกอยู่ว่านี่มันลูกศิษย์ของฉันลูกศิษย์ก็ต้องให้เขาสมัครใจเป็นศิษย์สิไม่ใช่ว่ามาฉวยโอกาสในตอนที่เขาอ่อนแอทางด้านจิตใจการทำแบบนี้มันถือว่าแกกำลังเอาเปรียบเด็กนะเว้ย พ่อมดเสื้อขาวเอาเปรียบแล้วยังไงผลลัพธ์มันเปลี่ยนไปไหมสุดท้ายเฉวงก็ต้องมาเป็นลูกศิษย์ของฉันและเฉวงก็จะเก่งขึ้นกว่าทุกคนในโรงเรียนนี้ไม่เชื่อคอยดูดิพ่อมดเสื้อลายเฮ้ยเฉวงถึงแม้ว่าฉันจะมีนิสัยขี้โกงเอาเปรียบนะแต่ว่าถ้าฉันตั้งเป้าหมายอะไรไว้แล้วอ่ะฉันจะทำให้ได้และเป้าหมายหลักในตอนนี้ก็คือจะปั้นลูกศิษย์ที่เก่งที่สุดในหมู่บ้านเก่งที่สุดในหมู่บ้านเลยเหรอใช่แล้วถ้าฝึกกับฉันตาม1 เดือนที่บอกน่ะก็จะเก่งที่สุดในโรงเรียนแต่ถ้าติดใจอยากฝึกเพิ่มก็รับรองเลยว่าจะเก่งที่สุดในหมู่บ้านนี้ไอ้ขี้โม้อย่างแกทำไม่ได้หรอกเฉวงกลับมาอยู่กับข้าดีกว่าถึงแม้อาจจะไม่เก่งที่สุดในโรงเรียนในหมู่บ้านแต่ก็จะทำให้เก่งขึ้นแน่นอนความเก่งมันต้องทำด้วยตัวเองเฮ้ยไม่ใช่ใครมายัดเยียดให้เก่ง เฮ้ยโจมตีมันไม่ได้มันใช้เฉวงบังอยู่แล้วแต่ละเวทมนต์ของเรานี่ก็มีแต่แนวทำลายล้างทั้งนั้นเลยยังไงเฉวงจะต้องโดนลูกหลงไปด้วยแน่ๆต้องรอจังหวะตอนที่มันเผลอถามจริงคิดเหรอว่าอย่างฉันน่ะจะไม่รู้ว่านายคิดอะไรอยู่นิสัยตรงไปตรงมาแบบเนี้ยอ่านง่ายเอาละงั้นลองนี่หน่อยจงออกมาสู่มิตินี้บาฮามุด โหมังกรพ่อมดเสื้อลายเรียกมังกรได้เหรอสัตว์เลี้ยงของฉันเองแหละสนใจไหมโหเลี้ยงมังกรแล้วพ่อมดเสื้อขาวเลี้ยงอะไรเหรอเลี้ยงโกเลมหินเลี้ยงอะไรไม่เท่เลยแล้วทำไมจะต้องเท่เลี้ยงเอาน่ารักให้มันเฝ้าบ้านด้วยเอาล่ะบาฮามุดเอ๋ยแดกมาซะ เฮ้ย จังหวะนี้ล่ะให้บาฮามุดทวงเวลาไว้ bye bye เฮ้ยไอพ่อมดเสื้อลายเอ้ย ต้องสู้กับบาฮามุดก่อนสินะถึงจะไล่ตามมันต่อได้แต่ถึงตอนนั้นจะไล่ตามมันทันไหมก็ไม่รู้ Buster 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 เอ๊ะลักษณะมันคล้ายๆมังกรไฟบางทีแล้วอาจจะแพ้น้ำแข็งก็ได้ Ice Buster เฮ้ยดูเลือดลดไม่เท่าไรเองแต่ว่ามันไม่ได้แพ้น้ำแข็งเราคิดไปเองนะเนี่ย Buster ตายยากตายเย็นจังวะหรือไม่ก็อาจเป็นเพราะว่าบางทีแล้วไอ้มังกรตัวนี้มันอาจจะมีต้านทานเวทที่สูงก็ได้น่าจะเป็นอย่างนั้นแหละมีความเป็นไปได้สูงไอ้พ่อมดเสื้อลายมันไม่ใช่คนโง่ถ้ามันจะเรียกมังกรสักตัวมาสู้กับเราเนี่ยก็ต้องเป็นมังกรที่ต้านทานเวทสูงอยู่แล้วกะว่าเราจะแพ้ทางสินะ ไอ้เจ้าเล่เอ้ย Buster เฮ้ย เอาไปสองอย่างเลย เอ๊ะเดี๋ยวนะจะว่าไปแปลกๆทำไมบาฮามุดมันถึงไม่โจมตีแบบอื่นเลยอะปกติแล้วมังกรบาฮามุดนี่มันโจมตีได้หลากหลายรูปแบบเลยนะแถมมันยังมีกรงเล็บอันทรงพลังด้วยการโจมตีของมันนี่ดูโง่ๆพิกลเหมือนกับเหม่อลอยโดนสะกดจิตมายังไงอย่างนั้นเลย เฮ้ยหรือว่าบาฮามุดตัวนี้โดนสะกดจิตถ้าสมมติเป็นอย่างนั้นจริงแปลว่ามันไม่ได้เต็มใจจะสู้อ้าว งั้นเราก็ไม่ควรฆ่ามันสินะ อ้าวเฮ้ยแต่ถ้าไม่ฆ่าเลยแล้วจะเอาชนะยังไงอะต้องตัดต่อไปเรื่อยๆเหรอ โอ้ยเราต้องรีบไปช่วยเฉวงอยู่ด้วยเวรกรรมใช้เวทมนต์แรงเกินก็ไม่ได้เบาเกินก็ไม่ได้อีกแล้วที่สำคัญกว่านั้นมันดันมีป้องกันเวทสูงโอ้โหข้อจำกัดมาอีกแล้วเพียบถ้างั้นเพิ่มความแรงเวทอีกสักหน่อยละกัน ฮืบ Super Buster ได้ผลได้ผลเอาไปประมาณนี้แหละอีกลูกหนึ่ง Super Buster เยี่ยมเลือดมันลดลงกว่าครึ่งแล้ว อ้าวโจมตีแบบอื่นได้ด้วยเหรอ อ๋อพอเข้าใจละถ้าเกิดว่าเลือดลดลงกว่าครึ่งเนี่ยมันสามารถโจมตีแบบอื่นได้ถึงแม้ว่าจะโดนสะกดจิตอยู่แต่นี้เป็นปฏิกิริยาตอบโต้อัตโนมัติสินะถ้างั้นก็ต้องซ้ำไปเลย Super Buster สำเร็จ เฮ้ยอะไรวะฟื้นเลือดเองได้มันจะตายยากตายเย็นไปไหนเนี่ยสมแล้วที่เป็นมังกรระดับสูงโอ้ยเนาะถ้างั้นก็ไม่ต้องปลานี้ปลาใส่กันละขอโทษด้วยล่ะอัดแต่ Super Blaster ล้วนๆไปเลย เฮ้ยอ่ะ โอ้ยเลือดมันเด้งอีกแล้วแพ้ทางจริงๆเลยว่ะพวกมีป้องกันเวทสูงเนี่ยถึงแม้ว่าเราเองก็มีป้องกันเวทสูงเหมือนกันก็เหอะแต่บาฮามุตตัวนี้มันโจมตีได้ทั้งเวทมนต์และกายภาพเลยเวลาแบบนี้ต้องหาคนที่พอจะโจมตีสายกายภาพได้สักคนมาช่วยแต่ใครล่ะมันจะโจมตีกายภาพจนสามารถล้มมังกรได้และที่สำคัญกว่านั้นตอนนี้ยังเป็นการสู้กันบนท้องฟ้าอีกคงไม่มีใครตามขึ้นมาได้ เว้ยไม่ไหวแล้วเว้ยใช้ Blaster level 60ฆ่ามันทิ้งไปเลยแล้วกันบาฮามุตเนี่ย Blaster level 60
หมัดกระจอก
ไอโยงลืมไปเลยว่าหมู่บ้านนี้มีโยงอยู่ถ้าเกิดว่าเราเป็นสุดยอดสายเวทไอโยงก็คงเป็นสุดยอดสายโจมตีกายภาพสินะแต่ก็เป็นอย่างที่คิดไว้ไอบาฮามุตมันพลังป้องกันกายภาพต่ำมาก โยงตัวอะไร
น่าจะเป็นนกยักษ์ โอ้โห กินได้หลายมื้อเลยนะเนี่ย
อ้าวพันนิตาไม่ยิงล่ะนี่มันไม่เข้าข่ายยิงนกในที่สาธารณะผิดกฎหมายมาตราจุดๆไงห้ามยิงมังกรในที่สาธารณะ
จะบ้าเหรอ ใครบัญญัติกฎหมายนี้ขึ้นมา
โหที่ไหนเนี่ยสถานที่ฝึกไงฉันก็ฝึกตรงนี้แหละป่าไฟไหม้ฝึกในสถานที่แบบเนี้ยนะฝึกยังไงฉันก็มีวิธีของฉันละกันแต่มันอาจจะโหดร้ายทารุณหน่อยนะฝ่ามันไปให้ได้ล่ะ นี่นะล่ะคือสถานที่ฝึกของพ่อมดเสื้อลายเรียกอาจารย์เดี๋ยวเฮ้ยต่อไปนี้ฉันเป็นอาจารย์ของเธอแล้ว อาจารย์ดีมากฉันน่ะต่างจากพ่อมดเสื้อขาวนะที่ฝึกในสภาพแวดล้อมที่ดีในตอนที่อายุเท่ากันน่ะฉันลงเข้ามาที่ป่าไฟไหม้แห่งนี้และฉันก็ต้องเอาชีวิตรอดด้วยตัวเองกว่าจะฝ่าออกไปได้แทบตายและที่สำคัญสถานที่แห่งเนี้ยไม่มีใครรู้ด้วยว่ามีอยู่แม้แต่พ่อมดเสื้อขาวก็ตามดังนั้นตามมาไม่ถูกหรอก แต่เดี๋ยวเป็ดก็ใช้ skill warp เรียกผมกลับไปได้อยู่ดีไม่ต้องห่วงบล็อกไปแล้วงั้นเดี๋ยวเป็ดก็ warp มาที่นี่ได้เท่าที่ฉันสืบมานะเป็ดมันจะ warp ไปที่ไหนได้ก็ต่อเมื่อต้องเคยไปสถานที่นั้นมาก่อนดังนั้นไม่ต้องกลัวว่าเป็ดมันจะมาวุ่นวายในสถานที่แห่งนี้จะมีเราเพียง2คนจนกว่าจะครบ1เดือนพยายามเข้านะเฉวง